สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Camry ตัวนี้เป็น ACV31 ปี 2004 ครับ เกียร์อัตโนมัติ รถสมบูรณ์ สีสวย เครื่องดี ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้มีเพียงแค่นี้นะครับ รูปมีเยอะพอสมควรโอเคอยู่ครับ จะลองขอบรรยายตามภาพที่เห็นนะครับ ภาพภายนอกสีสันก็น่าจะยังโอเคนะครับ แต่เรื่องสีนี่จริงๆแล้วเนี่ยต้องไปดูด้วยตาครับ รถคันนี้เป็นรุ่น 2.4Q นะครับ VVTi ก็เป็นรุ่นท็อป ก็จะมีคอนโซลเป็นลายไม้นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นลายไม้นะครับ เบาะหนังนะครับ ภายในก็ดูสะอาดสะอ้านดียังดูโอเคเลยครับ ล้อแม็กขอบน่าจะ 17 ครับ รถดูแล้วก็ยังโอเคนะครับ สภาพสวยงามทั้งภายในภายนอกดีนะครับ รถอยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ท่านใดที่สนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว